ครูจะมา พูดถึงเครื่องดนตรีที่ใช้ในการควบคุมจังหวะหลักในวงดนตรีไทยนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้ก็คือฉิ่งนะครับ จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในการ ให้จังหวะประกอบจังหวะนะครับ ซึ่งจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดำเนินทำนองแต่อย่างใด นะครับ ทีนี้ฉิ่งนะครับมีรูปร่างเป็นลักษณะคล้ายๆกับฝาขนมครกแบบนี้ เวลาตีนะครับ ก็ต้องตีสลับกันนะครับสองเสียงคือเสียงฉิ่ง แล้วก็เสียงฉับ นะครับ ทีนี้ความเร็วเนี่ยในอัตราจังหวะของดนตรีไทยจะแบ่งนะครับจังหวะฉิ่งนั้นออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันคือ1นะครับอัตราจังหวะ 3 ชั้น นะครับคืออัตราจังหวะที่ ช้านะครับมีช่องว่างการเว้นช่องไฟที่ยาวนะครับ2อัตราจังหวะ 2 ชั้นนะครับก็จะกระชับ จังหวะเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับและอัตราจังหวะสุดท้ายคืออัตราจังหวะชั้นเดียว จะเป็นอัตราจังหวะที่เร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูแต่ละอัตราจังหวะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอัตราจังหวะ 3 ชั้นนะครับ เด็กๆจะสังเกตได้ว่ามีการเว้นช่องไฟระหว่างเสียงฉิ่งและฉับค่อนข้างจะนานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตีให้ลงกับ ทำนองจังหวะในบทเพลงด้วยนะครับต่อไปอัตราจังหวะ2ชั้นจะกระชับขึ้นเร็วขึ้นนะครับการเว้นช่องไฟจะสั้นลง ตัวอย่างนะครับ นะครับ ต่อไปจะเป็นอัตราจังหวะสุดท้ายคืออัตราจังหวะชั้นเดียวจะเร็วที่สุดนะครับการแบ่งช่องไฟเนี่ยจะซอยเป็นส่วนย่อยๆเยอะขึ้นนะครับตัวอย่างนะครับ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตีให้ลงกับทำนองเพลงจังหวะของเพลงแต่ละอัตราจังหวะด้วยใช้ให้เหมาะสมให้ถูกต้องนะครับ3ชั้น2ชั้นชั้นเดียวเพราะว่าเพลงไทยเนี่ยมีความหลากหลายของ จังหวะเพลงนะครับเราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องดังนั้นก็นำตรงนี้ไปเป็นความรู้ปรับใช้กับบทเพลงที่เรียนใช้เรียนในชั้นเรียนได้นะครับขอบคุณครับ